สวัสดีครับ ผมนายอนุชัยรัฐวรนะครับ ช่างบริการ HondaBigWing Thonburi ครับผม ถามว่าทำไมต้องตั้งวาล์วรถ ห้าร้อย ซีรีส์นะครับผมก็คือรถทุกรุ่นต้องมีการเช็ควาล์วอยู่แล้วครับผมทุกๆ สองหมื่นสี่พัน กิโลหรือว่าแต่ละรุ่นไปครับผมการเช็ควาล์วเนี่ยก็คือเป็นการเช็คระยะห่างวาล์วเพื่อค่า clearance ของวาล์วให้อยู่ในค่ามาตรฐานครับผมครับผมความควรตั้งวาล์วตอนไหนนะครับผมก็ตรงนี้ก็คืออยู่ที่รถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันครับผมอย่างเช่นห้าร้อยซีรีส์นะครับผมจะทุกๆ หนึ่งหมื่น อ่าทุกๆ สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมแล้วก็ถ้าจะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะเป็นทุกๆ สามหมื่นหกพัน ครับผม สามหมื่นหกพัน กิโลครับผมแล้วชิ้นชิ้นส่วนที่เราเปลี่ยนนะครับผมชิ้นส่วนที่เราเปลี่ยนก็จะมีอ่า O-ring ฝาครอบวาล์วอ่า O-ring น็อตฝาครอบวาล์วครับผมแล้วก็จะมีหัวเทียนครับผมที่สำคัญที่สุดเลยครับผมแล้วก็จะมีอ่าน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องครับผมแล้วก็จะเป็นแผ่นชิมครับผมค่าใช้จ่ายการตั้งวาล์วของห้าร้อยซีรีส์ของแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันครับผมอยู่ที่เราเลือกใช้เกรดน้ำมันเครื่องครับผมก็เริ่มต้นนะครับผมถ้าลูกค้าใช้สังเคราะห์ร้อยก็ประมาณ ห้าพัน บวกลบลงมาหรือว่า สี่พันห้าร้อย บวกลบลงมานะครับผมเพราะว่าอยู่ที่เกรดน้ำมันเครื่องด้วยว่าเราจะใช้กึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์ร้อยครับผมถามว่าเราควรตั้งวาล์วตามที่ศูนย์กำหนดไหมถ้าทางที่ดีตั้งตามศูนย์กำหนดดีกว่าครับผมเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดลูกค้าไม่ค่อยได้ขับรถเนี่ยที่ผมเคยเจอนะครับผมก็คือเป็นรถจอดนานสักห้าปีครับผมลูกค้าถึงระยะกิโล สองหมื่นสี่พัน กิโลครับผมแต่บังเอิญลูกค้าไม่ยอมตั้งมันก็จะมีผลกระทบอย่างเช่นน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพครับผมหัวเทียนที่ไม่แบบไม่มีการสตาร์ทเครื่องยนต์อ่ะก็จะมีการบอดได้ครับผมถึงแม้เราแบบไม่ค่อยเช็คระยะก็ช่างไม่ค่อยได้ขับก็ช่างครับผมหัวเทียนก็สามารถบอดได้เหมือนกันตัวช่างเองนะครับผมแนะนำถ้าเป็นห้าร้อยซีรีส์นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมห้าร้อยซีรีส์ครับผมก็อะไรก็ไม่แพงมากเท่าไหร่อยู่ที่เราดูแลรักษาครับผมว่าการใช้งานของเราแต่ละวันเนี่ยเราควรจะรักษาอะไรบ้างครับผมอย่างเช่นผมแนะนำเป็นโซ่สเตอร์ทุกๆพันโลนะครับผมให้ปรับตั้งและหล่อลื่นโซ่ครับผมถ้าลูกค้าปรับตั้งไม่ได้ให้เข้ามาที่ศูนย์ครับผมคือย้ำเลยโซ่สเตอร์เนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับ